สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ krau Thai jai swiss นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ พี่เนตรนะครับบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังคลิปทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน channel นี้แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นวัน ฉลองครบรอบคลิปที่100ของเรานะครับ ก็ นี่นะครับพี่เนตรนะครับ สดใสมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
สวิต 26 ปีแล้วค่ะ เราเริ่มทำ คลิปนะคะ จากน้องๆชวนทำค่ะ น้องๆมาทานข้าว แล้วก็ ชวนทำคลิป เราก็เริ่มทำมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
1 ปีแล้วแล้วพี่เนตรแบบหาเมนูจากที่ไหนอะคะหมายถึงว่าแรงบันดาลใจในการหาเมนูมา
ประมาณ1 ปีแล้ว
ค่ะ ก็คิดว่าสมัยก่อนก็พ่อกับแม่มีร้านอาหารค่ะ
ทำ
แล้วก็เริ่มคิดว่าเราจับไอ้นี่มาใส่ไอ้นี่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยน เอาเมนูทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็คิดเองมั่ง แล้วก็คิดจาก มีความคิดจากเพื่อนๆมั่งถามพี่สาวมั่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มทำค่ะ
อืม แล้วทำไมพี่เนตรถึงตัดสินใจทำอาหารเลี้ยงเด็กๆชาวซูริก <laughs> อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
แรกๆนะคะ เด็กๆอ่ะที่มาเรียนที่นี่อ่ะไม่มีอาหารไทยทานเลยค่ะ เราก็เริ่มจากเพื่อนที่ทำงานที่ ETH ค่ะ เป็นน้องเพื่อนทำที่ร้านกาแฟ เป็นรู้จักน้องคนหนึ่งที่มาอยู่เมืองไทยค่ะ ที่มาเรียนที่นี่แล้วก็บอกว่า อยากทานอาหารไทย แต่ไม่รู้ว่าจะทานที่ไหน เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีที่ซื้อค่ะ แต่ต้องทำเองก็เลย เพื่อนเลยชวนน้องมาทานข้าวที่นี่ น้องแขค่ะ คนแรกที่เคยมาทำที่เคยมาทานข้าวที่นี่ แล้วก็เริ่มจากนั้นก็เรื่อยมา ปีนี้เป็นปีที่19แล้วค่ะ
อืม โอ้เป็นปีที่19แล้วนะคะโอเคค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อครับ
เชียวครับชื่ออะไร
อ๋อชื่อปุ๊กค่ะ <laughs> เมนูโปรดเมนูโปรด
หลับไก่ครับ
<laughs> เออสามชั้นนึ่งกะปิอ่ะต่อไปพี่ปอ
ปอครับชอบน้ำพริกกะปิครับ
น้ำพริกกะปิโอเคอ่ะ พี่เซต
ชื่อเซตค่ะชอบกินแกงเผ็ดปลา
แกง
เมนูใหม่เลย
เมนูใหม่วันนี้เลย
ใช่
อ่ะ เรื่อยค่ะ ชอบกินแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมโอเคอ่ะ พี่แชมป์ ชื่อกับเมนูโปรด
ชื่อแชมป์ครับเมนูโปรด ผมกินมาหลายเมนูมากถ้าเป็นโปรดที่สุดก็ชอบสุดก็ต้องเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นครับ
กุ้งอบวุ้นเส้นโอเคอ่ะ
สวัสดีครับนัทครับ เมนูที่ชอบที่สุดคือไข่เจียว มั้งโอเค
โอเคอ่ะพี่ปุ้น
พี่แล้วเหรอ ชื่อปุ้นค่ะ ชอบเมื่อกี้ที่สุดเลยปลาแกงเผ็ดปลา
แกงเผ็ดปลา อ่ะพี่อิม อ่ะคู่กันคู่กันน่ารัก ชื่ออะไรคะ เมนูโปรด อะไร
ชอบเมนูผัดสามเหม็นค่ะ
ผัดสามเมนโอเค ค่ะเย่อ่ะ อ่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปิ๊ก
เมนูโปรดค่ะ
ส้มตำ
ส้มตำโอเค แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนครับ
เมนูโปรดค่ะ
ชอบทุกอย่างเลยครับ แต่ว่ากินหมูสามชั้นเยอะสุดครับ
หมูสามชั้น ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวเร็วบิ๊ก บิ๊ก
ตัว
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อบิ๊ก เมนูโปรดคือปลาชูชี
ปลาชูชีโอ้โหวันนี้ปลาชูชีมาแรงมาก
ชื่อใหม่ครับ
เมนูโปรดค่ะ
ไอ้ที่ลืม ไอ้ที่เพิ่งกินไปหมูเกาหลี ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
หมูก็ โอเคอะต่อไปชื่ออะไรคะ
เจครับ
เมนูโปรดค่ะ
หมูเกาหลีครับ
หมูกะหรี่โอเคอะสองคน
ไม่ใช่หมูเกาหลีด้วย
คนล้างจานหันมาหน่อยได้ไหมคะแนะนำตัวหน่อยเร็วชื่ออะไรคะ ขอเมนูโปรดหน่อยค่ะ
ผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็นเนาะอ่ะพี่ไอซ์เร็ว
อะไรดีอะ ต้มจืดต้มจืด
ต้มจืดโอเค หมดแล้วชื่ออิงนะคะ เมนูโปรดคือแกงจืดแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะขอมาแนะนำมือตัดต่อของ krau Thai jai swiss นะคะ เบอร์หนึ่งผู้ตัดตลอดกาลตลอดไปนะคะ ช่วยกัน Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
เย้ เย้ ขอบคุณค่ะ การ์ด